สวัสดีครับเพื่อนๆครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่รักทุกท่านด้วยนะครับ คนเกษตรครับผม ตอนนี้ก็เวลา แปดโมงครึ่งของเช้าวันเสาร์ที่สองธันวาคม สองห้าหกหกนะครับ เช้านี้คนเกษตรก็ยังคงมาทำคลิป เกี่ยวกับการให้น้ำทุเรียนอยู่นะครับ ช่วงนี้ วันนี้ก็ การให้น้ำทุเรียน แล้วก็จะดูในเรื่องของการป้องกันการรักษาเชื้อรา ทางใบแล้วก็ทางดิน แล้วก็จะมี การพ่นธาตุรองธาตุเสริมด้วยนะครับ การให้น้ำทุเรียน แต่ละฤดูกาลที่ผมทำ ก็อาจจะมีความแตกต่างกันไม่มากนักนะครับ โดยเฉพาะหน้าฝนนะครับ หน้าฝนก็จะสบายหน่อยนึง น้ำก็อาจจะ ไม่ได้ลดบ่อยนะครับ ความชื้นในดินในอากาศก็มี ในน้ำฝนก็อาจจะมี ไนโตรเจนสูงนะครับ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงฤดูหนาวนะครับ แสงตะวันก็อาจจะเอียง ไปฝั่งทิศใต้นะครับ อาจจะโดนแดดข้างเดียวนะครับทุเรียนจะโดนแดดข้างเดียว ใบก็จะมีอาการฝั่งทิศใต้ ก็อาจจะมีสีเหลืองบ้างนะครับ เพราะว่าโดนแสงแดด การให้น้ำที่ผมทำก็ จะเป็นลักษณะวันเว้นวันอยู่นะครับ แต่ให้ชุ่มนะครับให้ชุ่มเลย วันนี้ให้ชุ่ม วันพรุ่งนี้ก็ไม่ให้ ก็ไปให้วันมะรืนแทนนะครับ ให้ชุ่มฉ่ำเลยนะครับ การให้น้ำนะครับทุเรียน บางที่ บางท้องที่นะครับ ก็อาจจะไม่เหมือนกันนะครับ มันก็อยู่ที่ สภาพของดินโคกทุเรียนด้วยนะครับที่เรานำดินมาทำนะครับ ที่ผมทำก็ จะเป็นดินตัวหลักก็คือเป็นหินลูกรังนะครับ ผมก็ทำคลิปนำเสนอไปหลายครั้งแล้วนะครับ หินลูกรังที่เป็น มีส่วนผสมของทรายแดงนะครับ หินลูกรังที่เป็นลักษณะเป็นไข่ปลานะครับไข่ปลา ไม่ใช่หินลูกรังที่เป็นดินก้นบ่อนะครับ อันนั้นก็อาจจะไม่ดีเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าหินลูกรังที่เป็นดินก้นบ่อ มันจะมีส่วนผสมของดินเหนียวนะครับ ดินเหนียวที่เป็นดินเหลืองมันปูนี่เยอะ ตัวนั้นก็อาจจะ มีการอุ้มน้ำเยอะนะครับ ถ้าเรานำมาทำโคกทุเรียนนี่ก็อาจจะพอได้นะครับ ถ้ามีดินเหนียวไม่เยอะเราก็เพิ่มเป็นอินทรีย์วัตถุเยอะๆนะครับ ช่วย เพื่อที่จะให้ดินนี่มันมีความร่วนนะครับให้น้ำผ่านสะดวกนะครับ ที่ผมทำก็หินลูกรังนะครับหินลูกรัง ที่เป็นทรายแดง แล้วก็ ดินเศษใบไม้นะครับที่มันเริ่มผุนะครับเริ่มที่จะย่อยสลาย แล้วก็จะมีเศษกิ่งไม้ผุผุพังๆนะครับเริ่มผุเริ่มพัง ตัวนั้นนะครับ มาคลุกทำโคกทุเรียนนะครับ เพื่อให้น้ำมันผ่านได้สะดวกนะครับ ต่อไปนะครับ ก็จะในเรื่องของ การรักษาเชื้อรา ป้องกันเชื้อราทางใบแล้วก็ทางดินนะครับ ทางดินก็อาจจะไม่ได้พ่นบ่อยนะครับ เกี่ยวกับไตรโคเดอร์มานะครับ ไตรโคเดอร์มาก็อาจจะพ่นยี่สิบวันครั้งนะครับผมก็จะพ่นที่ยี่สิบวันต่อครั้งหนึ่ง ก่อนพ่นก็จะให้น้ำก่อนนะครับตอนเย็นๆเราก็มาให้น้ำโชยน้ำให้มันชุ่มนะครับโชยน้ำให้ชุ่มแล้วก็พ่นให้เปียกเลยนะครับ พ่นที่โคนต้นนะครับ ย้ำที่โคนต้นนะครับเน้นเลยนะครับ ถ้าเราเยอะเราก็ถ้ามีเยอะนะครับเราก็พ่นทั่วโคกนะครับ ส่วนทางใบนะครับ ทางใบก็ จะพ่น สมมุติว่า วันนี้นะครับพ่นยารานะครับพ่นยารา ก็จะใช้เป็นลักษณะสลับกันนะครับสลับกันผมก็ใช้อยู่สองตัวนะครับ ตามคลิปที่ผมทำไปนะครับ จะมีบอกอยู่นะครับ เดี๋ยวพูดบ่อยก็อาจจะเป็นการโฆษณานะครับเพื่อนๆวันนี้พ่นยารา อีกสิบวันนะครับอีกสิบวันก็มาพ่นอีกครั้งหนึ่งนะครับ พ่นสลับกันนะครับสลับกันแต่ละตัว แล้วก็ดูที่ใบของทุเรียนไปด้วยนะครับ ถ้า อาการของเชื้อรา มีไม่เยอะนะครับ เราก็เว้นไปอีกยี่สิบวันอย่างนี้นะครับเว้นไป ถ้าไม่มีอาการเราก็ไม่พ่นนะครับ ถ้าถ้ามีเราก็มาพ่นบ้างประมาณนี้สลับกันไปมานะครับ การพ่นธาตุรองธาตุเสริมนะครับ ผมก็จะพ่นเหมือนกันนะครับ ธาตุรองอาหารเสริมนะครับ ที่เป็นจำพวกแมกนีเซียมนะครับพวกเหล็กพวกแมงกานีสอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ มันจะมีแคลเซียมโบรอนด้วยนะครับ ที่ผมเคยลงคลิปไปนะครับ ผมก็ใช้ผลิตภัณฑ์ของบริษัทหนึ่งนะครับ ที่ผมใช้เกี่ยวกับปุ๋ยขี้ไก่อัดเม็ดนั่นแหละครับที่ผมเคยทำคลิปลงไปนะครับ ก็จะพ่นเหมือนกันนะครับธาตุรองอาหารเสริม พ่นให้ที่ สิบห้าวันนะครับ สิบห้าวันต่อครั้งหนึ่งนะครับช่วงนี้ ก็ไม่ได้พ่นบ่อยเกินไปนะครับ สิบห้าวันเรามาพ่น ก็จะพ่นเป็นตอนเย็นนะครับซะส่วนใหญ่ ประมาณ บ่ายสี่โมงกว่าๆนะครับบ่ายสี่โมงไปไปหาห้าโมงเย็นเนี่ยนะครับพ่นเลยนะครับ พ่นก็ให้น้ำด้วยนะครับ พ่นธาตุรองอาหารเสริมที่ใบ ผมก็จะมาโชยน้ำ อาจจะโชยน้ำก่อน หรือว่าพ่น ธาตุรองอาหารเสริมก่อนก็ได้นะครับ แล้วแต่เราจะทำนะครับ มาดูทุเรียนนะครับ ฝั่งที่เรายืนอยู่ก็คือฝั่งทิศใต้นะครับที่โดนแสงแดดช่วงนี้โดนแบบข้างเดียวนะครับ นี่ครับ ตอนนี้อาการใบทุเรียน ตามที่เพื่อนๆเห็นนะครับแบบนี้เลยนะครับ ยังไม่มีอาการเหลืองนะครับยังไม่มีอาการเหลืองซีดเท่าไหร่ จะมีเป็นบางใบนะครับ ก็จะมีบ้างนะครับ จะบอกว่าไม่มีเลยก็ก็ไม่ไม่ใช่นะครับ นี่ครับ เนี่ยถ้าเราดูเผินๆนะครับดูระยะนี้จะเห็นนะครับว่ามันจะมีอาการซีด บ้างนิดหน่อยนะครับ ไม่ถึงกับเหลืองมาก ส่วนมากมันก็จะเขียวนะครับเป็นสีเขียวนี่ครับ มีไม่เยอะนะครับ นี่ มันก็จะเป็นใบแก่ด้วยนะครับ บางใบมันก็จะแก่นะครับอย่างนี้นะครับเนี่ย ใบเริ่มเล็กลง นี่ครับ ใบ ส่วนมากมันก็จะสีเขียวนะครับเป็นสีเขียว นี่ครับ การให้น้ำนะครับ การให้น้ำทุเรียน ให้เปียก แล้วก็อยู่ที่ดินเรานะครับ ถ้าดินของเพื่อนๆนะครับ ผมเข้าไปดูคลิปบางบางท่านนะครับที่มีส่วนผสมของ ดินเหนียวเยอะๆนะครับดินเหนียวก้นบ่อ อันนั้นก็ต้องดูนะครับต้องดู เรามาดูที่ดินเราด้วยนะครับ ดินเหนียวก้นบ่อ มันจะอมรากทุเรียนไว้ไว้นานนะครับความชุ่มมันความชื้นมันจะสูง มันอาจจะทำให้รากทุเรียนของเรานะครับ มีอาการดำดำแล้วก็เปื่อยนะครับ มันก็เป็นปัญหาของ ทางดินนะครับ เกี่ยวกับรากทุเรียน ถ้าหาได้นะครับหาหาดินมาทำได้นะครับดินเศษใบไม้นะดีมากนะครับดินเศษใบไม้แล้วก็ดิน ที่เป็นไม้ผุๆนะครับกิ่งไม้ผุๆพังๆนะครับที่เราไปกองทับกันไว้นะครับมันเริ่มผุเริ่มพัง มาคลุกใส่กัน ตัวนั้นมันจะช่วย ในเรื่องของ อากาศนะครับ มันจะเป็นตัวตัวนำอากาศ เป็นการสร้าง อินทรีย์นะครับ ความร่วนซุยในดินให้มันเกิดขึ้นนะครับ มันจะช่วยได้เยอะนะครับ นี่ครับฝั่งนี้เป็นฝั่งทิศเหนือนะครับ ดูนะครับ ทิศเหนือใบก็จะเขียวนะครับใบจะเขียว นี่ครับเขียวกลางนะครับมันจะกลาง กลางแบบนี้เลยนะครับ ฝั่งนี้จะงามนะครับใบเขียวใบตั้งเลยนะครับ เหมือนกันนะครับเหมือนกันทุกต้นเลยนะครับตอนนี้เขียวงามเลยนะครับเพื่อนๆครับ จะเขียวสวยนะครับ ช่วงนี้สวยมากนะครับเก้าโมงเนี่ยใบทุเรียนมันจะเป็นมันนะครับ มันวาวระยิบระยับนะครับ นี่ครับ คลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับเพื่อนๆครับ ก็ขอบคุณที่ติดตามแล้วก็รับชม คนเกษตรมือใหม่ครับ ขอบคุณครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ